นะครับ ตัวนี้นะครับ ฝากส่งไปให้พี่แพทนะครับ อันนานะครับ ฉะเชิงเทรานะครับ ท่าคานนะครับ ตัวนี้เป็นปลาก๋อยลูกผสมนะครับปลาก๋อยนะครับ เป็นก๋อยง่อนญี่ปุ่นนะครับ แม่เป็นญี่ปุ่นนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ก็ไก่ก็อายุราวๆ4 เดือนนะครับ กิ๊บปีกนะครับกิ๊บปีกเบอร์ เดี๋ยวดูก่อนเบอร์กิ๊บนะครับ กิ๊บปีกนะครับ010นะครับ010นะครับ ไก่ก็ ติดพร้อมนิดนึงนะครับ เพราะว่า เลี้ยงแบบปิดนะครับ ไม่ได้ปล่อยนะครับนะครับ แต่ก็ประมาณ4 เดือน 4 เดือนนะฮะ หน้าตาก็ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เต็มมาก็น่าจะ ประมาณ2โล7 2โล8ได้นะครับ ตัวนี้ เป็นก๋อยง่อนญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าแม่เป็น ก๋อยญี่ปุ่นนะครับ พยาบอดนะครับ แม่ตัวนี้นะครับ ส่วนพ่อเป็น ง่อนร้อยนะครับนำเข้าจากเวียดนามนะครับตัวนั้นนะครับดำ BM นะครับ ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้นะครับผม